จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคนที่เขียนกฎหมายของประเทศไม่ใช่มนุษย์แต่เป็น เอ ไอ ตอนนี้ที่ UAE กำลังทำให้มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่ะ ปัจจุบันทั่วโลกกำลังถกเถียงกันว่า เอ ไอ ควรจะมีบทบาทในวงการกฎหมายแค่ไหน ส่วนใหญ่ใช้แค่ช่วยสรุปหรือค้นหาเอกสาร แต่ต้องบอกว่าที่ UAE ก้าวไกลกว่านั้น พวกเขาให้ เอ ไอ เป็นผู้ร่างกฎหมาย โดย UAE เพิ่งตั้งหน่วยงานใหม่ชื่อว่า Regulatory Intelligence Office เพื่อใช้ เอ ไอ ในการร่างและแก้ไขกฎหมายโดยเฉพาะ พวกเขาหวังว่าจะทำให้กระบวนการเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยชีคมูฮัมหมัดผู้ปกครองดูไบกล่าวว่าระบบใหม่นี้จะเปลี่ยนวิธีการสร้างกฎหมายทำให้กระบวนการเร็วขึ้นและแม่นยำยิ่งขึ้นค่ะ โดย เอ ไอ จะวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ทั้งจากกฎหมายเก่าคำพิพากษา และข้อมูลบริการรัฐนะคะ เพื่อที่จะสามารถแนะนำได้นะคะว่ากฎหมายไหนควรที่จะเปลี่ยน กฎหมายไหนควรที่จะเพิ่มหรือว่าแก้ตรงไหนนั่นเอง แต่นักวิชาการก็กังวลโดยวินเซนต์ สตรอปจากออกฟอร์ดเตือนว่า เอ ไอ ยังมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ และอาจจะสร้างข้อมูลที่ผิดพลาด ส่วนที่อื่นๆในโลกเช่นสหรัฐอเมริกาก็ใช้ เอ ไอ แค่ช่วยค้นหาข้อมูล อังกฤษลองให้วิเคราะห์แนวโน้มคดี เอสโตเนียกำลังร่างพัฒนา เอ ไอ ผู้ช่วยผู้พิพากษา แต่ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนกล้าให้ เอ ไอ ร่างกฎหมายโดยตรงเลย คำถามคือ UAE กล้าเสี่ยงเกินไป หรือกำลังนำหน้าโลกในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนอนาคตที่แน่ๆ นี่เป็นสนามทดสอบที่ทั้งโลกกำลังจับตา ว่าใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ตัดสินว่าอะไรยุติธรรมสำหรับมนุษย์มากกว่ากัน ระหว่างอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง หรืออำนาจที่มาจากการวิเคราะห์ฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ไม่แน่นะคะว่า UAE กำลังตอบคำถามนี้ให้โลกรู้ก็เป็นได้ค่ะ